อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะพุทธสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะอารันติเยภะเลงตัสมาหิเนรักขตอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเททักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหา ภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหรัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปทเวงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเค